Zart spoil ภูมิใจนำเสนอ Sea Fever ปรสิตกินคน เนื้อหาสปอยแหลกเริ่มเรื่องเชอร์บานหญิงสาวที่กำลังเรียนปอเอกคณะวิทยาศาสตร์ เธอเป็นคนเงียบๆจึงไม่ค่อยมีเพื่อนมากนัก วันหนึ่งเชอร์บานตัดสินใจออกทะเล เพราะเธอต้องการเก็บตัวอย่างของระบบนิเวศ โดยเรือที่นางเอกเลือกก็คือ เรือของเจอราร์ดกับเฟยย่าคู่สามีภรรยาและยังเป็นเจ้าของเรือประมงอีกด้วย ส่วนคนที่เหลือก็จะมีจอห์นหนุ่มมาดเข้มที่ดูเหมือนจะหลงรักนางเอก โอมิดกับซูดิ ทั้งสองเป็นคนที่คอยดูใต้ท้องเรือ ซึ่งโอดิสก็กำลังจะมีลูกด้วย และอีกคนป้าคาร่า พวกเขาเหล่านี้คือกลุ่มชาวประมงน้ำเค็ม ยกเว้นนางเอกที่ติดเรือเพื่อมาทำการวิจัย หลังจากที่เรือออกจากท่า จอห์นก็ได้พานางเอกมาดูใต้ท้องเรือ โดยใต้ท้องเรือก็จะมีเครื่องกรองน้ำทะเลมาเป็นน้ำจืดถึงสามเครื่องเลยทีเดียว โดยคนที่สร้างก็คือโอมิด นางเอกที่เห็นถึงกับชมว่ามันเจ๋งมาก ตัดภาพไปที่เจอนาร์ดดูเหมือนว่าเครื่องตรวจจับเรดาร์จะไม่พบปลาเลย เฟยย่าจึงตัดสินใจแจ้งยามชายฝั่งว่าเราจะเข้าไปในเขตหวงห้าม แต่ก็ถูกปฏิเสธเพราะที่นั่นมีปลาวาฬอยู่ ทำให้เฟยย่าเนี่ยจำใจต้องไปเส้นทางปกติ ต่อมา ในขณะที่ทุกคนกำลังกินข้าวนางเอกก็ได้เดินผ่านมา ซึ่งเธอเนี่ยก็อึดอัด เพราะตอนเนี้ยเธอแทบไม่รู้จักใครเลย ป้าคาร่าเนี่ยที่เห็นจึงชวนนางเอกให้มากินข้าวด้วย แต่เธอก็บอกไม่เป็นไร และนางเอกก็ขอตัวไปนอนก่อน หลายวันผ่านไป นางเอกใช้เวลาส่วนมากกับการอ่านหนังสือคนเดียว จนวันหนึ่งในตอนกลางคืน ขณะที่นางเอกกำลังอ่านหนังสืออยู่ เฟยย่าที่เดินผ่านมาพอดี เธอจึงชวนนางเอกไปดูแพลงก์ตอนเรืองแสง ซึ่งมันก็สวยงามมาก เช้าวันต่อมา ในขณะที่เจอราร์ดกำลังขับเรือ เขาก็พบปลาวาฬโดยบังเอิญ ซึ่งเรดาร์ก็ยังตรวจเจอสัตว์ทะเลที่มีขนาดใหญ่มาก ได้พุ่งชนเรือ จนทำให้วิทยุที่ใช้ติดต่อยามชายฝั่งเนี่ยตกมาพัง ในขณะที่เรื่องยุ่งเหยิง นางเอกจึงเดินลงมาดูใต้ท้องเรือ เธอพบว่ามีหลายจุดที่เปลือกไม้บนเรือถูกกัดกร่อน โดยอะไรบางอย่าง ภาพตัดไปที่เฟยย่า เธอพยายามติดต่อชายฝั่ง แต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้ และยังพบอีกว่าเจอนาร์ดเนี่ยได้พาเราเข้ามาในเขตหวงห้าม กลับมาที่นางเอก เธอใช้ช้อนเนี่ยปาดเมือกที่ติดอยู่บนไม้ โดยนางเอกก็ได้เก็บเมือกมาใส่หลอดทดลองไว้ ซึ่งเจอนาร์ดเนี่ยก็เดินเข้ามาดู เขาใช้นิ้วจิ้มไปที่ไม้ จนเจอตัวบางอย่างที่กำลังเกาะอยู่ นางเอกจึงบอกว่ามันน่าจะเป็นเพรียง โดยตัวพวกเนี้ยก็เป็นสัตว์ทะเลที่สามารถเจาะไม้ได้ เจอนาร์ดจึงบอกให้นางเอกดำน้ำไปดู แต่เธอก็ไม่ค่อยอยากไป เพราะว่าเธอก็ยังไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ ส่วนสาเหตุที่เจอนาร์ดไม่ลงไปดูด้วยตัวเอง เพราะเขาเห็นจากเรดาร์แล้วว่ามันเป็นสัตว์ขนาดใหญ่มาก เขาเลยไม่กล้าเสี่ยงชีวิต ทำให้เจอนาร์ดเนี่ยตัดสินใจส่งนางเอกไปแทน โดยที่นางเอกเนี่ยยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นสัตว์ขนาดใหญ่ เธอคิดว่ามันเป็นเพรียงที่มาเกาะกับเรือ ซึ่งก่อนที่นางเอกจะลงไปใต้น้ำ เจอนาร์ดก็เดินมาและได้ยื่นมีดให้เธอ และบอกว่าเอาไว้ป้องกันตัว หลังจากนั้นในขณะที่นางเอกดำน้ำลงไป เธอก็พบว่ามีหนวดจำนวนมากกำลังกัดใต้ท้องเรืออยู่ โดยก็ได้มีหนวดเส้นหนึ่งที่พยายามจะกัดนางเอก แต่เธอก็สามารถหลบมาได้ และเมื่อนางเอกมองไปด้านล่าง เธอก็พบว่าหนวดพวกนี้มาจากสัตว์ตัวหนึ่ง ซึ่งมันก็อยู่ลึกมาก ทำให้เธอมองไม่เห็นว่ามันคือตัวอะไร ต่อมาหลังจากที่นางเอกกลับขึ้นมาบนเรือ เธอก็มีอาการสั่นๆ และพูดว่ามันไม่ใช่เพีย และมันมีขนาดที่ใหญ่มากๆ นางเอกพูดต่อ มันมีรูปร่างคล้ายปลาหมึก ซึ่งเจอนาร์ดก็คิดแบบนั้น เขาคิดว่ามันเป็นปลาหมึกยักษ์ เจอนาร์ดจึงคิดที่จะใช้อวนจับมัน แต่หลังจากที่เขาลงอวน ด้วยความที่สัตว์ตัวนี้มันใหญ่มาก และจากประสบการณ์ของเจอนาร์ด เขาจึงบอกให้จอห์นปล่อยมันไป เพราะยังไงเราก็ไม่สามารถจับมันได้ แต่หลังจากที่จอห์นดึงอวนกลับ มือของเขาก็ดันไปติดกับมัน แต่โชคดีที่โอมิดไม่หยุดเครื่องไว้ทัน ทำให้จอห์นเนี่ยรอดมาได้ แต่มือของเขาก็โดนบาดจนเกือบขาดกันเลยทีเดียว หลังจากที่โอมิดพาจอห์นไปพันแผล นางเอกเนี่ยก็เลยเดินมาเก็บกระเป๋าสตางค์ของจอห์นที่ตกอยู่ โดยเธอก็พบว่าที่กระเป๋าสตางค์ของเขาอ่ะมีเมือกติดมาด้วย และเมื่อนางเอกเงยหน้าขึ้นมา เธอก็พบเรือลำหนึ่ง ทำให้นางเอกรีบวิ่งไปบอกเจอนาร์ด ซึ่งเขาก็คิดว่าเราต้องขอให้เรือลำนั้นช่วย ถึงแม้ว่าจะต้องแบ่งกำไรก็ตาม เจอนาร์ดจึงจุดพลุส่งสัญญาณ พอวิทยุพัง แต่ก็ไม่ได้ผล ซึ่งเจอนาร์ดเนี่ยก็เลยตัดสินใจเรียกทุกคนมาคุยด้วย โดยเขาก็ขอคนที่ขึ้นไปบนเรือลำนั้น แต่ทุกคนก็ปฏิเสธ เพราะมันอันตรายเกินไป ทำให้นางเอกอาสาที่จะไป ซึ่งเมื่อจอห์นเห็น เขาจึงตัดสินใจไปด้วย หลายคนก็อาจจะงงนะครับว่าทำไมต้องเกี่ยงกัน ก็เพราะว่าการที่จะขึ้นเรือลำนั้นได้ ต้องนั่งเรือยางไป ซึ่งก็ไม่มีใครกล้าเสี่ยง กลับมาที่หนัง พวกเขาทั้งสามได้ขึ้นมาบนเรือยางอย่างปลอดภัย พวกเขาตะโกนเรียกหาคน แต่ก็ไม่พบใคร จนนางเอกลงมาสำรวจที่ใต้ท้องเรือ เธอก็พบกับศพชายสามคน โดยหนึ่งในนั้นลูกตาได้หายไป ทั้งสามจึงรีบปีนกลับขึ้นมา ซึ่งหลังจากที่ทั้งสามขึ้นมา เจนาร์ดก็พูดว่าอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร เพราะมันจะทำให้เกิดเรื่องวุ่นวาย โดยเจนาร์ดก็ได้สันนิษฐานว่าน่าจะมีคนคลั่งและฆ่าที่เหลือ ก่อนที่เขาจะฆ่าตัวตายตาม หลังจากนั้นทั้งสามก็กลับมาที่เรือ โดยโอมิที่รออยู่ก็เดินมาถามว่าเป็นไงบ้าง ซึ่งเจนาร์ดก็ตอบว่าพวกเขามีปัญหานิดหน่อยจึงไม่อยากช่วย โอมิจึงพูดต่อว่าเรามีข่าวดีมาบอก นั่นก็คือเจ้าตัวนั้นปล่อยเราไปแล้ว ต่อมาเรดาร์ก็ตรวจพบฝูงปลากลุ่มหนึ่ง เจนาร์ดจึงบอกว่าเราต้องจับมัน แต่เฟยย่าก็ไม่เห็นด้วย อาจจะทำให้สัตว์ประหลาดกลับมา เจนาร์ดจึงเกลี้ยกล่อมเฟยย่า โดยเขาพูดว่าตอนนี้เรากลับบ้านได้เลย แต่ถ้าทำแบบนั้นเราจะเสียเรือไป เพราะตอนนั้นเราถูกสัตว์ประหลาดโจมตี ทำให้เรือเสียหาย และเราจะไม่ได้อะไรคืนนอกจากเสียเรือไป มันทำให้เฟยย่าตัดสินใจยิงตาข่าย หลังจากนั้นพวกเขาสามารถจับปลามาได้มากมาย ซึ่งทุกคนก็ดีใจที่จะได้ตังค์ ต่อมาในขณะที่นางเอกกำลังวิเคราะห์ระบบนิเวศ จอห์นก็เดินเข้ามาหา ทั้งสองได้พูดคุยกันไปมา จนเกือบที่จะได้จูบกัน แต่แล้วซูดิที่กำลังจะเดินไปอาบน้ำก็เดินผ่านมาพอดี ทำให้นางเอกตกใจ ส่วนจอห์นก็เซ็งกันเลยทีเดียว ตกเย็นพวกเขาไปกินข้าวกัน แต่ก็ดูเหมือนว่าจอห์นเนี่ยจะมีไข้นิดหน่อย และจอห์นก็พูดแปลกๆ โดยเขาพูดกับนางเอกว่าไปว่ายน้ำกัน ซึ่งมันก็ดึกแล้ว และมันก็อันตรายที่จะไปว่ายน้ำตอนกลางคืน เขาเดินไปที่ท้ายเรือ และพยายามจะกระโดดลงไป แต่ป้าคาร่ากับนางเอกก็มาหยุดไว้ได้ทัน จากนั้นทุกคนก็พาจอห์นมานั่งคุย ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจอห์นเนี่ยจะมีไข้ เขาเอามือมาจับตาตลอดเวลา นางเอกเนี่ยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเธอจะใช้ไฟฉายส่องไปที่ตาของจอห์นเพื่อเช็คอาการให้ แต่ดูเหมือนว่าเธอจะเห็นตัวบางอย่างที่อยู่ที่ตาเขา ทำให้เจอนาร์ดขอดูอีกที แต่เจอนาร์ดก็ไม่เห็นอะไร เจอนาร์ดจึงไล่ให้จอห์นไปนอน และเขาก็เดินจากไป จากนั้นจอห์นจึงเดินไปที่อ่างน้ำ เขาเอามือมากุมที่ตาอีกครั้ง ก่อนที่จะพูดว่าฉันมองไม่เห็นอะไรเลย ทันใดนั้นลูกตาของจอห์นก็ระเบิดออกมา จอห์นกรีดร้องอย่างทรมาน ก่อนจะสิ้นใจตาย และด้วยเสียงตะโกนทำให้ทุกคนเดินมาดู ยกเว้นซูดิที่กำลังอาบน้ำอยู่ ซึ่งนางเอกเนี่ยก็เลยคาดการณ์ว่ามันน่าจะเป็นปรสิต และปรสิตตัวนี้ก็น่าจะอยู่ในน้ำ เฟียย่าที่ได้ยินจึงรีบไปปิดน้ำ ส่วนโอมิดก็วิ่งมาบอกซูดิให้หยุดอาบน้ำ แต่ซูดิกลับคิดว่าโอมิดแกล้งเขา ทำให้ซูดิอาบน้ำต่อ จนทำให้นางเอกต้องใช้มีดตัดกรและพังประตูเข้าไป ซึ่งพวกเขาก็พบกับซูดิที่ทั้งตัวเนี่ยเปื้อนไปด้วยเลือด แต่ก็ยังมีชีวิตอยู่ ต่อมานางเอกก็ร้องไห้เสียใจกับจอห์นที่จากไปแล้ว โชคยังดีที่นางเอกไม่ได้จูบกับจอห์น ไม่งั้นเธอคงไม่รอด ต่อมาโอมิดก็ได้ลงไปเช็คเครื่องกรองน้ำด้านล่าง เขาพบว่าตะแกรงเหล็กเครื่องกรองน้ำถูกเจาะทะลุ ทำให้โอมิดกับนางเอกลงไปเช็คที่แทงน้ำทั้งสองคน ซึ่งพวกเขาก็พบกับตัวอ่อนจำนวนมาก ทำให้นางเอกจึงรีบปิดไป นางเอกจึงคาดการณ์ว่าอีกสองชั่วโมงมันจะเสียชีวิต เพราะมันเป็นตัวอ่อนในน้ำเค็ม แต่นางเอกก็ยังไม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ผ่านไปสองชั่วโมง นางเอกกับโอมิดจึงลงไปที่แท้งเพื่อดูอีกครั้ง แต่ก็พบว่าพวกนั้นได้ตายหมดแล้ว เธอจึงใช้ตะแกรงจุ่มไปที่แท้ง แต่แล้วตะแกรงกลับขาด นางเอกจึงพูดว่าพวกมันเหลือน้อยลง อีกไม่นานก็คงตายกันหมด วันต่อมา หลังจากที่ทุกคนสวดไว้อาลัยแด่จอห์นเสร็จ นางเอกก็นึกขึ้นได้ เธอจึงไปหยิบหลอดทดลองที่เคยเก็บตัวอย่างเมือกไว้ และนางเอกก็ลองนำมันไปส่องผ่านกล้องจุลทรรศน์ เธอพบปรสิตจำนวนมาก นางเอกจึงรีบไปบอกทุกคนว่าสัตว์ตัวเนี้ยน่าจะเป็นปลาหมึกยักษ์ ซึ่งมันเนี่ยเข้าใจผิดว่าเรือเราเป็นปลาวาฬ มันจึงปล่อยเมือกมา ซึ่งข้างในเมือกเนี่ยก็จะมีปรสิตอยู่ และนั่นก็สามารถอธิบายได้ว่าทำไมจอห์นถึงเสียชีวิต เพราะเขามีแผลที่มือ ทำให้ปรสิตสามารถเข้าไปได้ง่ายขึ้น ต่อมานางเอกก็ได้ทดลองต่อ โดยเธอก็ลองใช้แสง ยู วี ฆ่า แต่มันก็ไม่สำเร็จ เพราะปรสิตมันตัวเล็กเกินไป ทำให้มันรอดมาจากแสง ยู วี นางเอกเนี่ยก็เลยคิดที่จะใช้ไฟฟ้าฆ่ามัน โดยเธอก็จะใช้น้ำทะเลเป็นตัวเชื่อม เพราะว่าน้ำเนี่ยสามารถนำไฟฟ้าได้ดี แต่มันก็เสี่ยงเกินไป เพราะว่ามันอาจจะทำให้เครื่องยนต์พังได้ เฟยย่าเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากให้ทำเพราะเธอก็เป็นห่วงเรือมากนางเอกจึงบอกว่าถ้าเราไม่ทำทุกคนก็จะตายกันหมดซึ่งนางเอกกับโอมิดเนี่ยก็เลยได้เริ่มแผนการพวกเขานำน้ำไปสาดแต่ละที่และใช้ไฟฟ้าช็อตซึ่งมันก็ได้ผลแต่พวกปรสิตก็ยังตายไม่หมดเฟยย่าจึงพูดต่อว่าเราจะไปที่ท่าเรือแต่นางเอกก็ไม่เห็นด้วยเพราะมันต้องใช้เวลาสามสิบหกชั่วโมงเพื่อเช็คอาการว่าพวกเราเนี่ยติดเชื้อไหมก็เหมือนโควิดที่ต้องใช้เวลาตรวจสิบสี่วันแต่เฟย่าก็ไม่สนใจเพราะถ้าเราไปช้ามันจะทำให้ซูดีเสียชีวิตก่อนตัดภาพไปที่ซูดีตอนนี้เขาแน่นิ่งไปแล้วและก็เสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยทุกคนสวดภาวนาให้ซูดีหลังจากนั้นนางเอกก็ไปคุยกับเจอนาร์ดและเฟย่าแต่พวกเขาเนี่ยก็ยังยืนยันที่จะเข้าฝั่งโดยบอกว่าหลังจากที่พวกเราไปถึงฝั่งเราค่อยไปโรงพยาบาลก็ได้แต่นางเอกก็ยังไม่ยอมรับจนเจอนาร์ดตะคอกใส่นางเอกที่รู้สึกผิดหวังเธอจึงเดินออกไปเธอเดินไปที่ท้ายเรือก่อนที่จะเจอเชือกเส้นหนึ่งนางเอกจึงตัดสินใจโยนมันลงไปในน้ำมันทำให้เชือกอะไปติดกับใบพัดจนเรือหยุดแล่นโอดินที่เห็นว่าเรือหยุดแล่นเขาจึงรีบวิ่งมาที่ท้ายลำซึ่งเขาก็โมโหมากแต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรนางเอกโอดินจูงนางเอกมาหาทุกคนซึ่งป้าคาร่าก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นนางเอกจึงบอกว่าเธอดับเรือทำให้ป้าคาร่าเนี่ยโกรธนางเอกมากเธอวิ่งมาและต่อยนางเอกไปหนึ่งหมัดจนโอดินเนี่ยต้องเข้ามาห้ามเฟย่าจึงถามกับนางเอกต่อว่าทำแบบนี้ทำไมนางเอกจึงพูดว่าพวกเราต้องรับผิดชอบไม่งั้นคนเป็นล้านๆคนเนี่ยจะต้องมาเสียชีวิตเพราะเราทำให้เฟย่าเริ่มใจเย็นลงเพราะเธอก็รู้ว่าที่เรื่องเกิดขึ้นเพราะเธอก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหลังจากที่เฟย่าเนี่ยใจเย็นลงเธอเลยขอให้นางเอกตรวจดูดวงตาทุกคนเพราะตอนนั้นนางเอกเคยเห็นปรสิตที่ตาของจอห์นก่อนที่เขาจะเสียชีวิตนางเอกตรวจครบทุกคนแต่ก็ไม่มีใครผิดปกติจนเหลือเจอนาร์ดคนเดียวที่ยังไม่ได้ตรวจซึ่งนางเอกเนี่ยก็เลือกที่จะไม่ตรวจเขาทำให้เฟย่าเนี่ยต้องตรวจแทนซึ่งเฟย่าก็พบปรสิตที่ตาของเจอนาร์ดจริงๆสาเหตุก็น่าจะเป็นตอนที่เจอนาร์ดเนี่ยใช้นิ้วจิ้มแผ่นไม้ซึ่งมันก็มีเมือกอยู่จำนวนมากทำให้เจอนาร์ดติดเชื้อกลับมาที่หนังเจอนาร์ดได้บอกทุกคนว่าเขาขอโทษเป็นเพราะเขาพาทุกคนมาที่เขตต้องห้ามทำให้พวกเราเนี่ยได้เห็นปลาวาฬซึ่งมันก็ทำให้โอมิดกับป้าคาร่าเนี่ยโมโหมากจนโอมิดเดินมากระชากคอเสื้อเจอนาร์ดแต่ก็โชคดีที่เฟย่าเนี่ยเข้ามาห้ามทันหลังจากนั้นเฟย่าก็เลยพาเจอนาร์ดออกไปซึ่งป้าคาร่าเนี่ยก็เดินมาขอโทษนางเอก และอยู่ดีๆในขณะที่ป้าแกขอโทษน่ะป้าคาร่าเนี่ยก็ดันตาค้างทำให้นางเอกรีบวิ่งหนีขึ้นไปข้างบนแต่ป้าคาร่าเนี่ยกลับพยายามดึงขาเธอไว้ทำให้เธอตัดสินใจถีบป้าคาร่าจนป้าคาร่าเนี่ยตกลงมาและแล้วป้าแกก็แน่นิ่งไปก่อนที่จะมีเมือกไหลออกมาจากตาป้าคาร่าตัดภาพไปที่เจอนาร์ดเขายื่นมีดให้เฟย่าเพื่อที่จะให้เธอฆ่าเขาซึ่งเฟย่าเนี่ยก็คิดหนักก่อนที่เธอจะปาดคอเจอนาร์ดต่อมาเฟย่าก็ตัดสินใจลงเรือพายไปคนเดียวซึ่งก็ไม่ต้องบอกนะครับว่าเธอรอดไหมส่วนสาเหตุที่ลงเธอเนี่ยน่าจะเศร้ามากที่เจอนาร์ดเนี่ยต้องเสียชีวิตเพราะปรสิตเท่ากับว่าตอนนี้บนเรือเหลืออยู่กันแค่สองคนก็คือนางเอกกับโอมิดพวกเขาเลยตัดสินใจไปที่แทงน้ำ และได้ลองใช้ไฟเผาแทงน้ำดูแต่มันก็ไม่ได้ผลเพราะปรสิตก็ยังไม่ตายด้วยความที่หมดทางเลือกทำให้โอมิดกับนางเอกตัดสินใจเผาเรือก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะลงเรือยางไป ซึ่งในขณะที่โอมิดปีนลงมา ด้วยความที่เขาเป็นคนว่ายน้ำไม่เป็นทำให้เขาพลาดท่าตกลงไป ซึ่งก็จมลงไปเพราะเขาว่ายน้ำไม่เป็นนางเอกเลยตัดสินใจกระโดดลงไปช่วยทำให้ทั้งสองน่ะรอดขึ้นมาบนเรือยางได้อีกรอบ แต่ก็โชคดีที่โอมิดได้ใส่ชุดกันทำให้เขาไม่เป็นอะไร แต่กลับเป็นนางเอกแทน เพราะเธอเนี่ยโดนกัดที่ข้อมือ ซึ่งก็เป็นจังหวะที่โอมิดเห็นเรือพอดี แต่นางเอกก็รู้แล้วว่าเธอยังไงก็ไม่รอด โอมิดพยายามปลอบใจนางเอกว่าเดี๋ยวเราจะไปที่โรงพยาบาลกัน แต่นางเอกก็รู้ว่าถ้าเธอรอดออกไปอ่ะ เธอก็จะเป็นพาหะ ซึ่งก็ต้องมีหลายล้านคนที่มาเสียชีวิตเพราะเธอ ทำให้นางเอกตัดสินใจกระโดดลงน้ำแล้วว่ายลงไปให้ลึกที่สุด ส่วนโอมิดที่เสียใจ เขาก็ร้องไห้ออกมา ก่อนที่เรือลำนั้นจะขับมาถึง และหนังก็จบ <sighs> เป็นยังไงกันบ้างครับหนังเรื่องนี้ ถือว่าเป็นหนังที่ค่อนข้างมันเลยนะ มันจะเป็นแนวคล้ายๆกับ The Sand นะครับ ซึ่งใครที่ยังไม่ดู The Sand เนี่ยก็กดคลิกไปที่มุมขวาบนได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ มันจะเป็นแบบพล็อตเรื่องเดียวกันนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะลงช้าหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ